ประเทศฟินแลนด์กับบรรยากาศหน้าร้อนค่ะ ที่หน้าที่ทำงาน วันนี้แสงแดดก็ออกดีดี ชอบจังค่ะ นกก็ร้องร้อง บ้านก๊อฟ นกเต็มเลยค่ะ นี่เป็นหลังโรงเรียนค่ะ บรรยากาศสดชื่น อากาศสดชื่นค่ะ สบาย